3 ชิ้น เหมือนจะน้อยนะคะ แต่ไม่น้อยนะ ไฟแดงๆ ติดมันนิดๆ ย่างไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ อยู่กับลูก2 คนนะคะ คุณพ่อไม่อยู่ไปทำงาน เข้ากะดึก เราก็เลยกินกัน2 คน ระหว่างนี้ก็กำลังนึ่งข้าวรอนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยเราจะวิ่งไปดูเตาหน้าบ้านค่ะ เพราะว่าย่างเนื้อไว้นะคะ ใกล้แล้ว เริ่มนะคะทุกคน หมูติดมันนิดๆ เวลาเราจะไปก้อยมันก็จะแซ่บค่ะ หั่นนะคะ หั่นยังไง หั่นแนวนี้แหละ หั่นชิ้นพอประมาณนะคะ ก็แล้วแต่ชอบนะ บางคนก็จะชิ้นใหญ่ๆ หั่น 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 เสร็จแล้ว1 ชิ้น รึบ โอ้โห กะละมังใหญ่โต นะ ชิ้นสุดท้าย หิว ชรึบ เรียบร้อยค่ะ ให้ดูค่ะ หั่นแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ปกติถ้าเขาทำน้ำตกเขาต้องเอาไปคั่วก่อน แต่ว่าอันนี้คือไม่ เพราะว่าเราย่างสุกเรียบร้อย เขาเรียกก้อย ก้อยแห้ง ต่อไปก็คือ ใส่ค่ะ ต้นหอมผักชีเราล้างเรียบร้อยนะคะ ไม่ได้สวยงามนะคะ อุปยุอัญญะ อุ้ยปุ้ย ใส่ไปจ้ะ เยอะๆ จะได้หอมๆ ทุกคนได้กลิ่นไหม หอมนะผักชีนะ แม่ว่ามันเยอะไป
เออ ว่างั้นแหละ
<laughs> อันนี้กำลังดี ปลึง ใส่ไปค่ะ ใส่ไปค่ะ ปลึงค่ะ ใส่ไปค่ะ ใส่ไปค่ะ เป็นไง สวยงามไหม ต่อไป เราจะใส่อะไร เราไม่เอาพริกผงนะทุกคน มันบ่มากค่ะ ใส่พริกโดนอะไรเลยค่ะ ย่ำไปนำ
กระเด็นหมดแล้วค่ะ
กระเด็นไปหมดแล้วค่ะ ใส่ลูกสาว
แสบตาเลย
โอ้ ไม่แสบ ไม่โดนตาจ้ะ 5 ลูก พอจ้ะ พอประมาณแค่นี้ ต่อไปก็
มาต้มผัก
นี่คืออะไร มะนาว บ้านนี้เขาจะไม่ค่อยชอบเปรี้ยวกันเท่าไหร่นะ เวลาทำกับข้าว ค่ะ ใส่ซีกเดียวพอ ไปชิมดูก่อน ถ้ามันยังไม่โอเคแล้วก็ค่อยเติมนะคะ เหมือนเราอยู่ในที่อะไรนะ ข้าวคั่วเราก็จะใส่ถุงเก็บมีดก่อนนะคะอันนี้ขออนุญาตยกอุ้ยโลกหน่อยเดี๋ยวคนเห็น <laughs> เห็นแล้วแหละไม่ทันแล้วแหละ ก็กะเอานะคะทุกคน แล้วแต่นะคะว่า เนื้อหมูเฮาน้อยหลายส่ำใดเฮาก็จะประมาณนี้ก่อน อีกนิดนึงใส่ลงไป วางก่อนนะคะ อันนี้คืออะไรคะ
น้ำตาล
ไม่ใช่ อันนี้เรียก
น้ำปลา
ขาดไม่ได้นะคะ เราก็จะนิดนึง
เรียกว่าผงนัว
ผงนัวค่ะ
น้ำโค้ก
น้ำปลา น้ำปลาก็พอประมาณยังไม่ต้องเยอะอะ ให้มันแบบ ชิมดูก่อนมันไม่ได้ที่ก็ค่อยเติมนะดีกว่าใส่ไปแล้วมันเค็มไม่ไหวเสียของ ค่ะแล้วก็คนค่ะนี่ค่ะทุกคนมันจะแห้งอย่างเงี้ยเขาเรียกก้อยเด้อ เนี่ยคือจะไม่มีน้ำน่ะเราชอบแบบเนี้ย ชิมค่ะ ขออนุญาตค่ะ ใช้มือเลยเนาะ
เป็นไง
ลูกโดด5 เม็ดนะ เห็นไหม มันไม่ได้น้อยเลยนะมันพอดีเลยอะ เผลอๆเยอะไปด้วยซ้ำเนี่ย มานะคะทุกคนกิน10 คนยังได้เลยนะเราว่า เป็นไงล่ะ สวยงามสีสันพอได้ไหมเนาะเป็นตาแซบอยู่ได้เนาะแต่กระแซบค่ะ มาเด้อทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งหม้อข้าวก่อนสงสัยไฟไหม้หม้อปะล่ะ <laughs> มัวแต่ทำไอ้ก้อยหมู มาค่ะ จะหานึ่งแล้วมาเด้อทุกคนค่ะมาเด้อค่ะกินก้อยหมูนะคะ อันนี้ เรียบร้อยนะคะ เป็นตาแซบปะ แล้วก็ผักเราก็มี ขี้ค้านออกไปซื้อค่ะฝนตก <laughs> มีอย่างกะกิน มาค่ะ กินข้าวนะคะทุกคน ก็ไม่เปรี้ยวนะ เหมือนกับว่าพอข้าวคั่วมันอืดแล้วอ่ะ มันก็จะ ไม่เปรี้ยวเหมือนตอนแรกนะ หมดแล้ว อันนี้ก็ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน เผ็ด บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ